คนอะไรไม่รู้โคตรน่ารักเลยพี่
พี่ชวนเขามาดูหนังกับผมได้ปะ
งั้นเอางี้
พี่ครับ ไปดูหนังกับผมสักรอบครับ
ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับญาติแล้วนะครับว่า จะให้ถอดเครื่องช่วยชีวิต หรือว่าจะให้ไปเองครับ
แม่เข้ามาเมื่อใด กราบหัวใจเป้าก็ขึ้นมายังเก่า
แล้วตุ๊ปปี้หูกับเจ้าว่าตอนเนี้ยไอ้ไปอยู่ที่ไหนเจ้า
ถ้าลุงปี้มาเกิดแต่ชมพู่จะไปขอหวยที่ไข่แหม
ยายังจำสัญญาที่ให้ไอไว้ได้มันก่อน
วันนี้ยาจะแต่งงานแล้วนะ
บางทียาอาจจะไม่มีโอกาสทำตามสัญญานั้นแล้วก็ได้
เขาไม่แต่งกับเฮียแล้ว เฮียไม่เข้าใจอ่ะ
รักอยู่ที่ไหน จะไปหาว่าที่จะได้มันมาต้องเสียอะไร
ทำไมถึงกลัวคนจะลืมมึงอะวะ
ก็อยากให้มีใครบางคนอะ จำเรื่องผมได้บ้าง
กูอยากจะเตือนมึง ว่าแต่งงานเนี่ย มันแค่เริ่มต้นเว้ย
ที่ใดหรือมัน
แล้วพี่มีแฟนนั่งอ่ะแอบชอบเขาเหมือนมึงอ่ะ
พลอยล่ะ
ไม่
นุ่นล่ะ
ไม่
ผู้หญิงปะเนี่ย
ไม่
เฮ้ย
จะฮักกันอยู่ด้วยกันไปจนตายมันบ่มีหรอก